สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมนะ Tiger zaza Game D Channel นะครับ วันนี้ก็มาต่อกันใน Angry Birds part ที่ ห้า นะครับ เกือบพูดว่าสี่ไปแล้ว ผมก็ถ่ายไปแล้วรอบนึงมัน fail ฮะ ผมเล่นจากด่านที่แปดนะฮะ จนถึงด่านที่สิบห้าฮะ แหมถ่ายรอบนึงแล้วมัน fail ฮะ ก็ต้องถ่ายใหม่นะฮะ โอ้โห ทำไมมีแต่ตัวนี้จังเลยเนาะ จ้าพะ อ้าว ขอใหม่ได้ไหมเนี่ย วีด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 ตูมอ้าว ใส่บิดที่ครับ ตูมทำไงดีวะมันถึงจะตูมแม่ โคตรแม่นเลย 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 ใหม่ใหม่มันจะผ่านได้ไหมเนี่ย ปึ้ม สองตัวแรกผ่านไป ก็สองตัวนี้ทำไมไม่ตายวะ ตุ้มอ๋อผ่านแล้วครับแม่สองดาวเอง ใช่ไหม สองดาวใช่ไหม ระเบิด มีระเบิดใช่ไหม มีระเบิดใช่ไหม ทำไมระเบิดถึงไม่แตก ทำไมระเบิดถึงไม่แตกครับ ปัง ตูม พังแล้วแต่ก็ไม่ผ่านเหมือนเดิม ตึม แม่ดอกแรกนี่ก็เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแล้ว อืม ใส่หลังคาไป ตูม ตาย ตายสิครับ อ๋อ ผ่านไปแล้วครับ ผ่านไปอีกแล้ว สำหรับ part นี้คงถ่ายไม่ได้นานนะครับ คงจะสัก สามสี่ นาทีนี่แหละมั้ง นะ คงไม่ถ่ายนานหรอก อ้าว ดอกแรกก็เฟี้ยวฟ้าวไปแล้ว อ้าว ดอกสองก็ตามไปอีกหนึ่ง แต่มัน ก็ต้องผ่านอยู่ดีแหละใช่ไหม โอ้โห ไม่ผ่าน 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 ไม่เอา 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 ไม่เล่น ไม่เอา ไม่เล่น ไม่เอา ไม่เล่น เหรอ ก็หาจังหวะดีๆ หาจังหวะดีๆ ก็ติดที่ตัว ทางโน้นนี่ไงต้อง แล้วก็ต้องชนเข้าไปตรงนี้ ดอกแรกก็ไม่ได้แล้ว ปื้ม ดอกสองก็ไม่ได้แล้ว ปื้ม ทำไมมีให้แค่สามตัวแล้วมันจะผ่านเหรอ มีให้แค่สามตัวมันจะ ผ่านได้ไงเล่า ต้องมีมากกว่าสามสิ ปื้ม ติดตัวนั่นอีกอ่ะ ไม่ตายไม่ตายเหรอ ตายเขียวแล้วยังไม่ตายอีก อะไร ฟรีสิบ ก็เอาไปสิ
เดี๋ยว อืม ต้องเฮ็ดส่วนตัวก่อน ข้อยสิลงต้องเฮ็ดส่วนตัวก่อน
อ่ะ เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ได้เลยเหรอ เปลี่ยนเป็นตัวระเบิดได้ด้วยเหรอ อู้ม รุนแรง รุนแรงกันเลยทีเดียว ก็ รุนแรงกันเลยทีเดียว แม่ เล่นอีกสักด่านหนึ่งก่อน นะ ปื้ม หวานไปแล้ว หวานไปแล้ว ตรงนี้หวานไปแล้ว หวานไปแล้ว หวานไปแล้ว แม่ ปล่อยไข่ไม่ทัน ปั้ง เข้าให้ ก็ ปั้งเข้าให้ นะครับสำหรับนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะมันเลยเวลามามากแล้วนะฮะ ก็ สองสามนาทีนี่แหละนะ วันนี้ก็สวัสดีครับ